กันเนาะ
ก็คือเอาแก้วไปจากคว้างไปต่ำคว้าเต็ม
มีโรงทานกันเนาะฟรีฟรีฟรี
สวัสดีครับท่านผู้ชมนี่เราจะขึ้นไปวัดผาซ่อนแก้วครับท่านผู้ชมครับไปกันเลย
เออ
เออ
ครับ
น
อ้าวเรา
ี่
อะไรนะ
เอ เอฟ ซี เอฟ ซี แต่เดี๋ยวติดตามเบิ้ลว่าคุณ เห็นไหมบอกลงยูทูบไม่มีใครแลคนเดียว
นี่ครับวัดผาซ่อนแก้วครับท่านผู้ชมตอนนี้เรามากันในทีมของพี่พลอยนะครับ
โอ้มันไม่มีใครชอบไปเรียนตา
อ่า
วันก่อนไปเรียนร่อมร่อมมือตื้อไม่ได้เรื่องจริงแล้วนี่ไปเรียนไอ้
นำเที่ยววันนี้ครับ
เออ
นี่นะตา
เรียน
เรา
เรียน
เป็นดังยูทูบนะ
ออกเริ่มเดินทางกันแล้วครับตอนนี้พี่น้องครับวัดผาซ่อนแก้ว
เออเรียนตามยูทูบนี่
ไปเรียนพือได้แล้วกันเบื่อเป็นเจ้าอาวาสแล้วใครจ้อนได้หรือไม่ได้แล้ว ช่วงชุดแล้วเหรอ
นี่ครับพี่น้อง วัดผาซ่อนแก้วอำเภอ
สังฆราช
ฮะ อำเภออะไรนะ
อืมนั่นไง
นะ
ซึ่งไม่เจตามคนเดียวนะแกตามไล่อุ้นนะบอกแกแรงแล้วทีนี้
อ่ะ เบอร์ก็
ดูก็ดูเลย
<laughs> ใจโลได้ลืมแล้ว
อ่าอำเภอยังจำไม่ได้ครับพี่น้องครับตอนนี้เรา ก็บอกทีหลังครับ
ว่าเราบอกว่าเดี๋ยวอำเภอที่อยู่มาแจ้งให้อีกทีครับผม
โอ้ในนี้ก็มีตีปักข้อนัวมีเต็มเลยพวก
ค่อยอำเภอก็แจ้งทีหลัง
ไว้แจ้งทีหลัง
โล
น่าจะ
เอาแจ้งทีหลัง
น่า น่าจะอำเภอเขาค้อครับท่านผู้ชมครับตอนนี้เราเข้าเขตอำเภอเขาค้อแล้ว
ดูข้าวแกงใต้ดู
อืม
สักครู่นี้เป็นเขต
ข้าวแกงไต
โนเอ็นมาโนกังหลังโนเต็มชาติอยู่
อำเภอเขาค้อ จังหวัดเพชรบูรณ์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 ครับท่านผู้ชมนี่ครับ
ว่าไอ้โก้นะ
ป่วยแล้วแกไว้นะเอาแกไว้ดังแน่แล้วทำงานกินนะ
นี่ครับ การเดินทางของเราก็
แกเปิดดูเองไง
เข้ามา
ดูดูเลยข้างหลังนู่นผมมัน ก็มันมีเหมือนกันเลยกับบนนู้น
นี่ครับมาดูชมบรรยากาศวิวครับ
เออข้างหลังก็มีนะ
เออนั่นมีเป็นจุ่ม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 
ก็อีมันนอนข้างหลังเนี่ย
วัดซ่อนแก้ว
อำเภอเข้าคอ
อำเภอเขาค้อครับท่านผู้ชม อีกห้าร้อยเมตรครับ ก็จะถึง
จังหวัดเพชรบูรณ์
ที่ท่านเห็นอยู่นี้ก็คือวัดซ่อนแก้ว
อันนี้ไม้ปลาเห็นไม้เรียงกันเห็นไม้เหมือนในรูป
อ่าวิวร้อยล้านก็มีครับตรงนี้ครับวิวร้อยล้าน
ด้วยตาย อันตอนเดี๋ยวเราขึ้นไปตรงเรื่องเรื่องนั้นเนี่ย
เป็ด
แล้วก็มองชมวิวลงมา
นี่ครับ
เหนื่อยเลยดิ
นี่อันนี้ก็เรียกว่าดาคอนครับ
โอ้ลาวเหนื่อยลาวเออ
ที่
ดากอน
ดาคอน
ข้างบนนี่ก็ไม่มีกองใกล้เหรอ
ดากอน
เห็นแล้วครับท่านผู้ชมครับ
มีมี
มีข้าวแกงไหม
นี่ครับ
กินหนาวเลย
ลองมองขึ้นไปข้างบนสวย
เอา
กินมัน
มากครับ
น้ำก่อน
แต่กินมันเป็ดนั่นนั่นบอกก่อน
กินมันเป็ดก็กินอาหารตามสั่งสิเลย
วัดซ่อนแก้ว
แม่
กินมันกับเป็ดเลยนี่
อย่า
เออ
รสชาติความร่อยไม่มีเลย
วัด
ก๋วยเตี๋ยวว่ามีหรือก๋วยเตี๋ยวไหม
ที่ท่านเห็นอยู่นี้วัดซ่อนแก้วกินไม่เหมือนเพลทครับ
เก๋ข้าวเก๋ข้าว
เก๋ก้า
เก๋ข้าวเก๋ข้าว
อันนี้กินอร่อยครับวัดซ่อนแก้วครับไม่ไม่เหมือนเพลท
แต่บ้านคนที่อยู่ตรงนี้แต่นะก็ช่วยจังนะ
นี่ครับบ้านสวยครับนี่ครับ
เนอะ
มีเสื้อไว้ว่าในนี้นะในป้านี่นะ
ท่านผู้ชม บ้านคนรวย
นี่
เฮีย
ทางเข้าอะไรคี
นี่คีรี
มีตัวอะไรแปลกๆอยู่บ้างนะป้าเอ้ยมีนะ
อ๋อเป็นรีสอร์ทเหรอ
คีรีปุระรีสอร์ทครับตรงนี้ครับท่านผู้ชม
ไอ้นู่นแหละอูดแล้ว
ฮะ
นี่ครับที่นี่เขาค้อครับเขาเรียกเขา
เออเนี่ย
เดี๋ยวป้าไปเคอูดแล้วนี่
ค้อ
ไม่มีอะไรกั้นเลยแล้วก็รถก็สวนกันในลงข้างทางเข้าไปแล้ว
นี่ครับบ้านทางแดงครับบ้านทางแดง
เดี๋ยวพอจอดรถต้องเคอูดขึ้นไปนู่นบนวัด
บายเลยไม่ต้องเดิน
ไม่ใช่เดินได้นี่
ที่อูดนะ
มัน
ไป
บายป้านะไม่ต้องเดิน
เดี๋ยวตั้งปัดเป็ดอูดสักตัว <laughs> ขนมจีนลมเข่าครับตรงนี้
เอามาม่ามากินล่ะ โอ้ยเอาขนมมาเมื่อกี้เนี่ย ขนมพี่ก้อยสีกล่องแดงอ่ะ
สามนาทีผ่านไปครับท่านผู้ชมตอนนี้เรากำลังเดินทางมา
นี่ข้าวแกงอร่อยก๋วยเตี๋ยวตุ๋น
วัดซ่อนแก้ว อำเภอเขาค้อจังหวัดเพชรบูรณ์ ครับ
ข้าวแกงหลักสิบฮะ
นี่ครับถึงเมืองในหมอกแล้วครับท่านผู้ชมครับเมืองในหมอก
นั่น
นี่ครับ ยอด เจดีย์สีทองครับ
อันที่ต้องให้หัวทองไปแล้ว แก่งั้นนั้น
นะเป็นตีจอดรถส่วนบุคคลขึ้นมาไม่เลย
นั่น
ตามที่บาทกัน
นะ
ตรงนี้นะ เนี่ยสามสิบบาท
เบียร์เพแล่
โอ้มีลานกายมีหมวกมีอะไรเยอะแยะเลยเนาะ
มัน
นี่ครับ ถึงแล้วครับท่านผู้ชมครับนี่วัดซ่อนแก้ว
ถูกต้อง นี่ก็น่าว่าวันนี้นึกว่าจะไม่มีคนแล้วนะ แน่นเปรี้ยเลย
เย็นไหมว่างดอก
เซียนเหยียบอะไรเซียนเหยียบเมฆมัน
มีสาวๆมีสาวๆเพียบเลย
นี่ครับวัดซ่อนแก้ว
คืออะไร
เสียนเยี่ยมเมฆและชื่อร้านก็
ครับท่านผู้ชม
เซียนเหยียบเมฆกันแหมเพื่อนวัว
คลิปนี้ไว้แค่นี้ก่อนครับอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด
ข้าวหลามลืม
ซีอิ๊ว
subscribe กด
ผัว
มันซีอิ๊วกี่เมฆเลย
กระดิ่งกดติดตามด้วยครับท่านผู้ชมครับ
ข้าวหลามข้าวหลามลืมผัวนี่ไง โอ้โห
อย่างนี
กองกว้างพี่วันนี้
้ขอมีด้วยครั
อ่าตีเหี่ยวก่อนวะ
บ
อ่า
ก็อย่าทำอะไรก็